หลังจากที่ปักเสร็จแล้วเขาก็พลิกตัวชายคนนั้นขึ้นมาเพื่อที่จะปักจุดลมปราณบริเวณหน้าอก หานลี่ถึงกับชะงักเมื่อได้เห็นว่าคนที่กำลังตกอยู่ในอันตรายนี้คือศิษย์พี่ลี่ผู้ที่เมื่อครู่เพิ่งจะประลองยุทธอยู่บนหน้าผา หานลี่ตกใจอยู่สักพักก็รีบตรวจอาการของคนที่เขาเพิ่งได้พบเมื่อไม่นานมานี้ ศิษย์พี่ลี่ในตอนนี้ไม่เหลือสภาพที่ดูกล้าหาญสง่างามอีกต่อไปมีแค่สีหน้าที่แสดงความเจ็บปวดปากก็พ่นฟองขาวๆออกมาไม่หยุดเห็นได้ชัดว่าเขาทรมานจนไม่มีสติหลงเหลืออยู่ หานลี่เรียกสติและไตร่ตรองอยู่สักพักก็นำเข็มที่อยู่ในมือปักไปตามร่างกายเขาหลายสิบเข็มขณะที่กำลังปักเข็มสุดท้ายเขาก็ยกมือขึ้นปาดเหงื่อบนหน้าและสูดลมหายใจเข้าลึกๆการฝังเข็มก็ต้องแบกความรับผิดชอบอยู่ไม่น้อย ขณะนี้ร่างกายของศิษย์พี่ลี่เต็มไปด้วยเข็ม ในที่สุดเขาก็ลืมตาและฟื้นคืนสติ เจ้าคือเขาพยายามที่จะพูดอะไรสักอย่างออกมาแต่ไม่มีแรงพอที่จะพูดต่อจนจบ ข้าเป็นคนของหุบเขาหัตถ์เทวาท่านอย่าเพิ่งพูดอะไรเลยรอให้ฟื้นกำลังก่อนดีกว่าข้าทำได้แค่ให้ท่านฟื้นคืนสติโรคของท่านประหลาดมากคงมีแค่ท่านหมอม่อที่จะช่วยได้แต่น่าเสียดายที่ท่านหมอม่อไม่ได้อยู่บนเขาในตอนนี้หานลี่จับชีพจรของศิษย์พี่ลี่พร้อมทั้งขมวดคิ้ว ยาอยู่ใบหน้าของศิษย์พี่ลี่ดูร้อนรนริมฝีปากสั่นเขาอยากจะยกมือขึ้นพูดอะไรสักอย่างแต่ไม่สำเร็จ ในตัวท่านมียารักษาใช่หรือไม่หานลี่เหมือนจะเข้าใจความคิดของเขาจึงลองถามออกไป อืมศิษย์พี่ลี่ทำหน้าโล่งใจและพยักหน้าให้กับเขา หานลี่รีบค้นตัวเขาอย่างไม่เกรงใจพบของจิปาถะมากมายและหนึ่งในนั้นมีขวดหยกสีขาวขวดเล็กอยู่ขวดดูค่อนข้างมีราคาซ้ำยังถูกปิดไว้อย่างมิดชิดต้องเป็นสิ่งที่เขาต้องการให้หาเป็นแน่ เขาหยิบขวดขึ้นมาพร้อมกับหันไปมองศิษย์พี่ลี่ใช่จริงด้วยเขามีท่าทางดีใจและกระพริบตาให้ไม่หยุด ฮานลี่เปิดขวดออกหน้าแปลกที่ไม่มีกลิ่นยาลอยออกมาแต่กลับเป็นกลิ่นคาวรุนแรงลอยออกมาแทน หานลี่เมื่อได้กลิ่นคาวก็เปลี่ยนสีหน้าทันทีเขาเทยาเม็ดแดงออกมาอย่างระมัดระวังเจ้าเม็ดกลมๆนี้ก็ดูสวยดีแต่ทำไมถึงได้ส่งกลิ่นเหม็นเช่นนี้ออกมาไม่น่าเชื่อเลยจริงๆใช่ยานี้หรือไม่หานลี่ถามด้วยสีหน้านิ่งๆศิษย์พี่ลี่ไม่มีแรงที่จะพูดออกมาเขาทำได้เพียงกระพริบตาให้ ยาสลายกระดูกปรุงขึ้นจากสมุนไพรหายากสิบสามชนิดเม็ดยาจะออกสีชมพูมีกลิ่นคาวแปลกๆกินเข้าไปจะช่วยเพิ่มกำลังในร่างกายโดยแลกกับอายุขัยของผู้ที่ใช้มันข้าพูดถูกต้องหรือไม่ หานลี่มองศิษย์พี่ลี่เขม็งคำที่พูดออกไปแต่ละคำแฝงไปด้วยความมั่นใจ ศิษย์พี่ลี่ได้ยินดังนั้นใบหน้าก็เริ่มซีดเผือดและดูกระวนกระวาย ยาขนาดนี้เมื่อกินเข้าไปต้องกินอีกทุกๆชั่วยามและจะต้องทรมานกับการถูกสลายกระดูกอย่างช้าๆแต่ถ้าไม่ได้กินร่างกายจะเป็นอัมพาตจนเป็นอันตรายถึงชีวิตและแม้ว่าจะกินตามเวลาทุกครั้งแต่ภายในสิบปีก็จะต้องใช้อายุขัยล่วงหน้าหมดจนตายหานลี่ยังคงพูดต่อไม่หยุด ท่านไม่ต้องบอกข้าหรอกว่ายานี้ไม่ใช่ยาสลายกระดูกหานลี่หยุดแล้วพูดต่อ ศิษย์พี่ลี่ได้ยินดังนั้นสีหน้าแสดงอาการหมดหวังเหมือนถูกเปิดเผยความจริงแต่แววตาก็ยังมีความรู้สึกตกใจและคาดคิดไม่ถึง ท่านคงแปลกใจสินะยาขนาดนี้หาพบได้ยากทำไมข้าถึงรู้จักมันได้หาลี่ดูออกว่าเขาสงสัยจึงเปลี่ยนมาพูดถึงตัวเขาแทน ง่ายนิดเดียวเพราะข้าก็เคยกินยาขนาดนี้เช่นกัน คำพูดหานลี่ทำให้ศิษย์พี่ลี่ยิ่งตกตะลึงมากขึ้นแต่ก็ยังแสดงสีหน้าไม่เชื่อในสิ่งที่เขาพูด วิธีการกินของข้าแตกต่างจากท่านทั้งหมดที่ข้ากินคือหนึ่งเม็ดข้าเอามาแบ่งเป็นสิบส่วนทั้งหมดกินสิบครั้งทุกครั้งข้าจะเอามันมาเป็นตัวเร่งของยาตัวอื่น ดังนั้นจึงไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายและเพราะว่ายาขนาดนี้มีกลิ่นที่แปลกและแตกต่าง ดังนั้นข้าจึงจำมันได้แม่นเมื่อก่อนข้าคิดเสมอว่านอกจากข้าคงไม่มีใครใช้ยาเฉพาะตัวนี้แล้วคิดไม่ถึงเลยว่าในสำนักยังมีอีกคน พูดจบหานลี่ส่งสายตาที่ทั้งนับถือและสงสารไปยังศิษย์พี่ลี่ ศิษย์พี่ลี่หลับตาหลบจากสายตาของหานลี่คู่นั้นเขาหายใจถี่นั่นหมายความว่าตอนนี้เขายังรู้สึกสับสนอยู่ ท่านกินยาตัวนี้มาหลายปีแล้วสินะถ้าตอนนี้ท่านไม่อยากกินมันข้าจะขอร้องให้ท่านหมอหม้อปรุงยาให้ท่านใหม่แม้ว่าไม่สามารถเรียกอายุไขท่านกลับมาได้แต่ก็ทำให้ท่านมีชีวิตได้อีก ยี่สิบถึงสามสิบ ปีแต่วรยุทธ์ของท่านข้าคงช่วยอะไรไม่ได้ ถ้าท่านยังฝืนกินมันต่อดูจากอาการแล้วข้าว่าท่านอยู่ได้ไม่เกิน ห้าหก ปีนี้เป็นแน่ แน่นอนว่าในช่วงไม่กี่ปีต่อจากนี้วรยุทธ์ของท่านจะแข็งแกร่งขึ้นและเร็วกว่าที่ท่านคิดไว้มาก ในเมื่อท่านกล้ากินยาตัวนี้เข้าไปแสดงว่าต้องเป็นคนเด็ดเดี่ยวพอดูร่างกายของท่านข้าให้ท่านเป็นคนตัดสินใจสรุปแล้วยาตัวนี้ท่านจะกินหรือจะให้ข้าโยนทิ้ง จบตอนที่ยี่สิบ